แพนสงสัยเนี่ยคือหนึ่งเลยเนี่ยพี่ก็ประสบการณ์ในการเก็บศพคนตกน้ำคนลอยน้ำศพมาเยอะแยะมากมายนะครับมันก็มีทฤษฎีอยู่ว่าประมาณสัก 70% นะคือผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าตกไปในน้ำโดยที่แบบว่าพลัดตกศพเนี่ยของผู้หญิงเนี่ย หนึ่งเลยถ้าประมาณสัก2 วัน 3 วันขึ้นมาเนี่ยจะหงายศพผู้ชายเนี่ยจะคว่ำแต่น้องที่เจอน้องคว่ำหน้าน่าจะตายบนบก แล้วก็เอามาลงเรือเอามาทิ้งน้ำอันนี้คือความเห็นของพี่เองนะที่เดามาได้ผ่านมา2 ปีกว่านะครับไอ้แผลตรงโคนขาขวาเนี่ย ผมสงสัยมาตั้งแต่เจอแผลแล้วล่ะว่าในใจผมก็คิดว่ามันไม่ใช่ใบพัดเรือแน่นอนแผลเนี่ยผมเห็นเป็นคนแรก แล้วผมก็ออกมาบอกสื่อเป็นของมีคมที่กรีดได้ลึกขนาดนั้นโคนขามัน
คุณผู้ชมคะเป็นของมีคมที่กรีดได้ลึกซึ่งไม่ใช่ใบพัด เพราะถ้าเป็นใบพัดลักษณะแผลจะไม่ได้เป็นแบบนี้
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
ครับตอนนี้อยู่ในสายกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับ คุณหมอสวัสดีครับ
หญิงหมอสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องของบาดแผลของคุณแตงโมที่นะตอนนี้ทางด้านของคุณหมอธวัชชัยเองได้ออกมาเปิดเผยได้เห็นข้อมูลของคุณหมอธวัชชัยหรือยังครับ
ได้เห็นค่ะเพราะว่าก็ รู้จักแล้วก็คุยกันมาตั้งแต่ต้นค่ะ
ดูแล้วตรงกับที่คุณหมอเองเคยทำการตรวจสอบก่อนหน้านี้ไหมฮะ
สำหรับหมอหมอจะพูดกับสิ่งที่ตาเราเห็น
ครับ
แล้วก็เราสามารถใช้ความรู้วิเคราะห์ได้ เพราะฉะนั้นในแผลที่คุณหมอเขาใช้พูดหรือคุณหมอคนอื่นๆพูดเนี่ย หมอไม่ได้เห็นเนื่องจากมันเป็นแผลที่ผ่านการผ่าตัดหมายว่าผ่าศพแล้วก็เย็บมาแล้ว
ครับ
อ๋อ
นะคะแต่หมอได้เห็นแผลจากการผ่าครั้งที่สอง ซึ่งไอ้การผ่าศพครั้งที่สองเนี่ยเราเห็นแผลที่มาจากครั้งแรกแบบชนิดไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนคือรอยถลอกตื้น เป็นเส้นคู่ขนานคล้ายๆของมีคม เป็นก้างปลาต้นขาด้านหลังของขาทั้งสองข้าง
อืม
อันนี้เป็นอันที่หมอจะให้ความสำคัญที่ตรงนี้สำหรับแผลนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะบอกความสำคัญมากว่า มันเกิดจาก คนหรือจากเครื่องจักร ถ้าเป็นเครื่องจักร
อืม
มันจะบอกทิศทางของเครื่องจักรที่ว่านี้ก็คือใบพัดเรือ
ครับ
หมอถึงยืนยันมาตลอดว่าแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือค่ะ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าหมอใช้แผลอันนี้แต่ส่วนแผลนั้นเกิดจากอะไรเนี่ยคือถ้าตัวเองได้เห็น รูปชัดๆหรืออะไรประมาณนี้นะคะหรือเป็นคนเห็นแผลเองจะบอกได้ก็เพราะในเรื่องของคุณหมอธวัชชัยหรือคุณหมอท่านอื่นเนี่ยหมอจะไม่แตะความเห็นของแต่ละท่านตรงนั้นคือทุก
ครับ อ๋อ
อ่า
คนจะต้องรับผิดชอบความเห็นค่ะ
ครับคุณหมอครับแผลที่บอกว่าลักษณะเป็นก้างปลามันจะเกิดจากอะไรได้บ้างฮะใบมีดได้ไหมฮะหรือว่าใบพัดเรือมันก็สามารถทำเป็นรูปก้างปลาได้ไหมฮะ
ค่ะ
อย่างที่บอกอะค่ะว่า นี่หมอนิติเวชจะต้องคิดว่าคนทำ นะคะ
อืม
หรือมันโดนอย่างอื่นที่ไม่ใช่คนทำคำว่า
ครับ
อืม
คนทำก็แปลว่าใช้อุปกรณ์อาวุธแผลมันมีลักษณะที่มันค่อนข้างคมๆอะค่ะ ทีนี้ของสำหรับหมอแล้วมันเป็นแนวคู่เป็นแนวขนานกันไม่ต่ำกว่าแถวละ5อัน10อันอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเราเนี่ย ถ้าเป็นมนุษย์ทำนะ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับตั้งใจกรีด แล้วถ้ามันเป็นอย่างอื่นล่ะ
อืม
มันก็เป็นใบพัดเรือได้ทีนี้
ครับ
บังเอิญนะคะต้องตอบว่าก็ต้องขอบคุณคุณหมอธวัชชัยในส่วนหนึ่งเพราะคุณหมอธวัชชัยเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องบาดแผลพวกนี้ คือหมอพรทิพย์เนี่ยได้ paper นะคะได้คำแนะนำ
ครับ
paper ของเมืองนอกค่ะ
อืม
เป็นบทความวิชาการที่เขาตรวจสอบการเสียชีวิตตัวพยูนในน่านน้ำที่อเมริกาค่ะ
อืม
เพราะตัวพยูนมันอยู่ใต้น้ำแล้วเรือมันผ่านไป
ค่ะ
paper นั้นเขียนจนเห็นชัดเจนเลยว่าถ้าโดนใบพัดเรือ
ครับ
แล่นสวนนะคะเรือแล่นสวนกับตัวพยูน แผลมันจะเป็นเส้นขนานกันค่ะ
อืม
และถ้าเรือนั้นมีสองใบพัด
อืม
ใบพัดมันหมุนตามเข็มอันหนึ่งทวนเข็มอันหนึ่งก็จะเป็นก้างปลาอันนี้
ครับ
อ๋อ
คือ
อ๋อ
ข้อมูลทางวิชาการที่ชัดเจนที่สุดแต่ว่าสังคมอาจจะงงนิดนึงนะคะเพราะว่า พวกนี้มันขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนว่าเขาจะใส่ใจหรือเขาจะสนใจไหม คดีของแตงโมเนี่ยค่ะคดีหลักยังอยู่ในศาล
ครับ
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญที่หมอได้ขึ้นศาลหมอใช้คำว่าบังเอิญเพราะโจทก์ไม่อ้างค่ะ แต่จำเลยอ้างที่จำเลยอ้างเนี่ยอ้างเพื่อจะไปเหมือนจะไป
อืม
discredit หมอพรทิพย์แต่เขาไม่รู้ว่าหมอมีความเห็นเรื่องนี้ให้ทางท่านอัยการไป
ค่ะ
มันก็เลยเอาเรื่องนี้ไปให้ศาลแล้วนะคะเพราะฉะนั้น คดีมันเป็นคนละคดีกันหมายความว่าอันนั้นเป็นคดีฟ้องคุณอัจฉริยะคำตัดสินที่เอามาเปิดเผยแต่คดีหลักเนี่ยต้องรอดูว่าศาลจะว่าอย่างไรค่ะ
อืม อืม
อืม
คือคุณหญิงหมอคะในฐานะที่คุณหญิงหมอก็เข้าไปร่วมสังเกตการณ์ในรอบสองถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ที่ผ่านมามีแพทย์ด้านนิติเวชมีใครออกมาการันตีเรื่องของผลชันสูตรของในมุมจากตำรวจไหมคะ
มาด้วยการที่เราไม่ได้คุยอะค่ะ
อ๋อ
นะคะเขาก็ไม่มาคุยกับหมอ
ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ
อืมื
ม
นะคะว่าใครคิดอย่างไรแต่ว่าสำหรับตัวหมอเนี่ยมีความเห็นว่ามันไม่ควรจะเป็นคือมันควรจะเป็นความอิสระ
ครับ
แล้วเราก็ควรจะมองทุกอย่างไม่ใช่มองเฉพาะท่อนเดียว
อืม
บางทีเท่าที่ได้ยินแวบๆก่อนจะเข้าสัมภาษณ์หมอเนี่ยก็คือพูดถึงเรื่องการตรวจพบ
อืม
ทราย นะคะแล้วก็เศษอะไรในหลอดลมเนี่ยคือจมน้ำค่ะ
ครับ
และที่สำคัญคือมันบอกได้ว่าจมตำแหน่งใด นะคะซึ่งตรงนี้นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ตำรวจไม่ยอมสอบ
อืม นั่นน่ะสิครับ
หรืออาจจะสอบแล้วก็คิดหรืออาจจะคิดเขาเรียกว่าอาจจะ
อืม
เขาก็เลือกเอาเขาจะฟังใคร
ครับ
ค่ะค่ะ
ตามข้อมูลเนี่ย การตกกลางแม่น้ำ
อ่ะ
อืม
เท่าที่หมอฟังนะ
ค่ะ
ครับ
เมื่อตกกลางแม่น้ำเนี่ยมันลึก20 เมตรค่ะ
อืม
แต่การพบศพคุณแตงโมเนี่ย มันคือเจอคราบแปลว่าคุณแตงโมเนี่ยต้องหล่นลงไปจนถึงพื้นน้ำเลยค่ะใต้ดินสนิทเลยค่ะมันถึงได้มีทรายลงไป
อา
อ่า
แล้วตำรวจแยกยังไงว่า มันคือตกใกล้ๆฝั่ง
ครับ
กับตกกลางน้ำอันนี้เป็นหน้าที่ที่ต้องเป็นนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นที่พิสูจน์ที่เมื่อไม่เอานิติวิทยาศาสตร์มาจับเต็มที่เนี่ยมันก็จะมีข้อสงสัยทั้งนั้นนะไม่ว่าใครจะสูบอะไร
กลางแม่น้ำอื ม อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับหมอจะทำหน้าที่แบบนิติเวช
ค่ะ อืม
เราจะไม่ฟันธงไม่เข้าไปแตะทั้งหมดแต่ยังเห็นอะไรเป็นจุด
อ๋อ
อ่า
อ่อนถ้า รีวิวมาทบทวนได้ถึงจะทบทวน
อืมคุณหญิงหมอครับกรณีของลิ่มเลือดที่ทางด้านของหมอธวัชชัยเขาบอกว่าถ้าดูแล้วเนี่ยถ้าตกในน้ำแล้วมีบาดแผลมันไม่น่าจะเกิดลิ่มเลือดถูกไหมฮะมันน่าจะเกิดจากการที่มีแผลบนบกอันนี้ข้อมูลแบบนี้ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
หมออันนี้ก็ไม่ให้ความเห็นเหมือนกันเพราะว่าหมอไม่เห็นค่ะหมายความว่าไม่ใช่ไม่มีนะ
อืม ครับ
ไม่เห็นค่ะ
อืม
ถ้าพอไม่เห็นปุ๊บเนี่ยมันก็มาตอบไม่ได้ค่ะ มันเลยไม่อยากให้ความเห็นค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะคุณหญิงหมอคะ ส่วนตัวของคุณหญิงหมอเนี่ยกับคดีเนี้ยยังมีอะไรที่ยังไม่มีคำตอบไหมคะหรือว่ายังรู้สึกผิดสังเกตอยู่
ค่ะ มีตลอดเวลาตั้งแต่ต้น
โอ้
ว่าคดีนี้ถูกบังคับคิดค่ะ
อืม
เมื่อมันถูกบังคับคิดปุ๊บมันจะถูก จำกัด และกำจัด
ครับ
คำว่าจำกัดหมายความว่าจำกัดไม่ให้ออกนอกทิศ
ครับ
กำจัดแปลว่ากำจัดสิ่งที่จะเข้ามาทำให้มัน
อ๋อ
ไม่เห็นชัดเจน
อืม
หมายความว่า
แต่ว่าคดีนี้ ค่ะ
สมมติมันเป็นอุบัติเหตุก็ต้องเป็นอุบัติเหตุอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ มันยังไปไม่ได้สุดในแง่ใช้นิติวิทยาศาสตร์
ครับ
อืม
นะคะแต่เขาอาจจะคิดว่าสุด เพราะเขาจำกัดมันแล้วค่ะ ว่ามันต้องอย่างนี้อย่างนี้
อืม ครับ
มันมีกระบวนการที่เขาเรียกบังคับคิดค่ะ ไม่
อ๋อ
บังคับคิด
เช่นนั้นไม่ขยับศพ
ใช่ไหม
ถูกค่ะไม่อย่างนั้นไม่ทันไม่เคลื่อนศพเปลี่ยนสถานที่เพราะจุดที่พบศพมันคือหน่วยงานที่มีหมอนิติเวชและที่สำคัญมี
ครับ
โอ้
ทีมตรวจที่เกิดเหตุที่ทำงานกับหมอนิติเวชแล้วก็
โห
ครับ
มีห้องแลบปฏิบัติการ
ค่ะ
สมบูรณ์ไม่แพ้กันค่ะมัน
โห
โอ
บังคับคิดตั้
ถ้าอย่างนั้น
้
งแต่เวลาแรกแล้วค่ะ
โอ้แปลว่าคนที่จะมาบังคับแบบนี้ได้เขาก็ต้องมีอำนาจสูงแล้วใครล่ะครับคุณหญิงหมอฮะที่จะมาเป็นคนบังคับกุมบังเหียนในเรื่องนี้อะฮะ
ต้องถามตำรวจคนที่สั่งให้ย้ายค่ะย้ายคดีคนแรกค่ะซึ่งเขาก็ไม่พูดอยู่แล้ว
อืม
โอ
สำหรับหมอนะ
อืม
้
คุ้นชินเรื่องพวกนี้ค่ะเพราะว่าเวลามันมีวิสามัญฆาตกรรมเนี่ยมันก็เป็นคดีแบบนี้คือบังคับทิศ
ค่ะ
นะคะว่าจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็จำกัดจะต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็กำจัดสิ่งที่ไม่
อืมครับ
อ๋อ
ต้องการออกไปค่ะ
อ๋อ
อืมคุณหมอครับคุณหมอเคยพูดว่าคนบนเรือมีคนโกหกณปัจจุบันนี้ยังคงคิดเช่นเดิมไหมฮะ
ครับค่ะ อย่างที่บอกตอนแรกอ่ะ
ครับ
คือพูดณวันนั้นว่าข้อมูลที่หมอฟังจากสื่อเฉยๆนะ
ค่ะ
ครับ
คะแต่ว่าอันที่สำคัญที่สุดคือแตงโมไม่ได้ไปนั่งฉี่ไม่ได้นั่งท้ายเรือแต่ตอบด้วย บาดแผลที่ศพค่ะ
อ
โอื
ม้
อืม
อ้าวตอนนี้คือเราก็ไม่อยากจะเอ่ยถึงบุคคลอื่นหรือไปก้าวล่วง
ค่ะ
ไม่อะค่ะคือเรา
ในแต่ละมุมถูกไหมฮะอ่าอืมฮะ
คือหมอไม่มีหน้าที่
ครับ
จะระบุคนแต่มีหน้าที่หาข้อมูลหลักฐานความจริง แทนคนตายให้ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดค่ะเท่านั้นืเองค่ะ
ครับ อ มอืมฮะแต่เราก็แอบสงสัยแทนคุณหมอเหมือนกันนะครับกรณีคุณหมอเองเข้าไปชันสูตรด้วยตนเองแต่ปรากฏว่าตำรวจไม่มีการมาสอบถามข้อมูลหรือความคิดเห็นจากคุณหญิงหมอเลยมองตรงจุดนี้มันแปลกๆไหมฮะ
อันแรกก่อนนะคะคุณหมอไม่ได้ชันสูตรเอง
ครับ
เป็นในลักษณะที่เข้าร่วมสังเกตการที่สอง
สังเกตการณ์อ่า อืมฮะ
แล้วทีนี้ถามว่าตำรวจไม่มาถามอันนี้ใช่ค่ะเขาไม่ถาม
อืม
เขามาถามก็เมื่อทางอัยการเนี่ย สั่งให้ตำรวจมาถาม ตำรวจก็ส่งตำรวจชั้นผู้น้อยมาเจอหมอและคำถามคุณลองฟังนะคือคำถามที่ไม่ต้องการได้อะไรอ่ะ
อ๋อ
เขาถามว่าหมอพรทิพย์ร่วมชันสูตรศพไหม
อืม
อืม
นี่คำว่าชันสูตรศพเนี่ยคำจำกัดความมันกว้างค่ะ คือมันจะต้องลงมือผ่าหรืออะไรประมาณนี้ที่หมอเป็นทำหน้าที่สังเกตการ
อ่า
เราก็ตอบว่าเราสังเกตการเขาเลิกถามเลยค่ะ
อืม
อืม
ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยที่หมอได้ทำรายงานอยู่ในสำนวน และมันไม่ได้เข้าไปสู่อัยการไม่ได้เข้าไปสู่ฝั่งการฟ้องนะก็คือ
ครับ
ท่านอัยการผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งท่านก็เป็นคนที่คอยสอบถามเรื่องนี้แล้วเราคุยกันไป
ครับ
เขาก็บอกว่าคุณหมอพรทิพย์มีสิทธิ์ที่จะทำรายงานเพราะว่าคุณหมอถูกสอบปากคำแล้ว
อืม
หมอก็เลยทำรายงานเนี่ยแนบเข้าไป เชื่อไหมคะว่ารายงานไม่อยู่ในสำนวนค่ะ
ค่ะ
ครับอ้าว
อ๋อ
แต่บังเอิญทนายจำเลยมาอ้างหมอขึ้นศาลในคดีหลัก
ค่ะ
ครับ
หมอจึงเอาหลักฐานนั้นเนี่ยเข้าแล้วก็เข้าไปอยู่ในสำนวนของศาลเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ
อืม้อืมฮะ
มีแบบนี้ด้วยทีเนี้ยคุณหมอคะแต่ถ้าคือ เทียบข้อมูลจากที่คุณหมอธวัชชัยทั้งแผลเอ่ยทั้งเรื่อง GPS เอ่ยแล้วก็คำอธิบายลิ่มเลือดอะไรพวกเนี้ย คือมันพอจะบอกอะไรกับสังคมไทยได้บ้างคะ
เรื่องการให้ความเห็นเป็นเรื่องของคุณหมอธวัชชัยนะคะ
ครับ
แต่มันบ่งบอกว่าในการรวบรวมหลักฐานสำหรับคดีเนี่ยค่ะ มันยังมีข้อที่สงสัยและยังทำไม่ได้สุด หรือยังไม่สามารถได้คำตอบเนี่ย เยอะแยะไปหมด เอาลำพังแค่เรื่องบาดแผลทั้งหลายเนี่ย มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงใครว่าอย่างไรแล้วก็มีรูปไม่เป็นยังไงอะไรประมาณนี้แต่อีกส่วนหนึ่งอะค่ะอย่าคิดแต่เรื่องนี้
ครับ อืม
อยากให้สังคมได้เรียนรู้ว่าพยานหลักฐานหลายๆอย่างเนี่ยนะ
อืมครับ
อาจจะไม่ได้เข้ามารวมก็คืออย่าง GPS เนี่ยค่ะคุณหมอไปทำจริงค่ะ
อืม
คุณหมอ
อืม
อืม
ไปตามรอย ทุกๆอย่างเองจริงแต่
ครับ
โอ้
อืม
ท้ายที่สุดเลยสำคัญที่สุดก็คือว่ากระบวนการทำสำนวน ของพนักงานสอบสวนในกระบวนการยุติธรรมไทย มันยังไม่สามารถทำให้งานนิติเวชและงานนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นไปตามสากลค่ะ
อ
นี่ไง
ตามืสากลเนี่ยนิติวิทยาศาสตร์คือการเก็บหลักฐานเนี่ยต้องทำให้ดีที่สุด
ม
ครับ
สมบูรณ์ที่สุด แปลว่าต้องให้มีการใช้ดุลพินิจตอนท้ายค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ใช้ดุลพินิจตั้งแต่แรก
อืม
ซึ่งมันจะจำกัดวงในการ
อืม
ทำและอันนิติเวชเนี่ยเขาบอกเลยว่า ต้องไม่เกรงใจ ตำรวจและผู้จ้างหมายความว่า
ครับ
คือให้ทำเพื่อสิทธิ์ของคนตายค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือภาพสะท้อนของคดีนี้ว่ายังเป็นความล้มเหลวที่ไม่เคยมีรัฐบาลใดกล้าแตะแล้วก็อยากให้ตามค่ะเพราะว่า
คือ อืม อืม
คดีนี้คุณหมอนับแล้วจริงๆคือคุณหมอธวัชชัยไม่ได้เกี่ยวเลยแต่ต้องการความเป็นธรรมค่ะ
ครับคุณหญิงหมอครับณตอนนี้คือแน่นอนละความจริงมันต้องมีแค่หนึ่งเดียวเนาะซึ่งแต่มันผ่านวัน
อืม
ใช่ค่ะ
เวลามาค่อนข้างจะยาวนานมากถ้าหากว่าเราจะต้องรื้อคดีนี้มาพยานหลักฐานต่างๆมันจะยังคงหลงเหลืออยู่ไหมครับทั้งที่ญาติเองเขาบอกไม่ได้ติดใจอะไรแล้วอะฮะแบบนี้มันจะเป็นผลต่อไหมฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ครับ
คือพอญาติคือเป็นแม่ไม่ติดใจอัยการไม่ติดใจตำรวจไม่ติดใจใครจะติดใจได้นะคะ
อืม
แล้วก็พยานหลักฐานอย่าไปห่วงว่าไม่เหลือค่ะ
อืม
เพราะมันอาจจะตกหล่นอยู่ในแฟ้มบ้างในอะไรบ้างอะไรรีบพอให้หาได้เพราะแค่ลำพังที่หลายคนออกมาพูดมันก็ชัดอยู่แล้วว่ามันยังอยู่ค่ะมันยังอยู่ค่ะ
อืม อืม
อืมฮะ
ค่ะ
ถ้าดูแล้วอาชญากรรมมักทิ้งร่องรอยไว้เสมอถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าคนไทยไม่สนใจในการที่จะแก้ปัญหาเชิงระบบ แต่สนใจเพียงแค่ว่าคดีมันเป็นอะไรคือเหมือนดูละคร
อืม
ถ้าตราบใดที่ยังคิดอยู่แบบนี้คดีเหล่านี้จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ
อืมครับ
อืม
ยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามต่อเนาะ
ค่ะ
ครับว่าการที่คุณอัจฉริยะเองบอกว่าจะให้ช่วยรื้อคดีเรื่องนี้
อืม
จะ คืบหน้าถึงไหน
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหญิงหมอมากๆนะคะ
ยินดีค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับฮะ